เรื่องเงินเนี่ยครับถือว่าเป็นเรื่องที่เรียบง่าย แต่มันไม่เคยเป็นเรื่องที่ง่ายทุกคนว่าจริงไหมครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกครับ ถ้าเกิดว่าใครหลายคนจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ไม่อยากจะไปต่อแล้ว เวลาเดินทางไปสู่เป้าหมายการเงินที่วางไว้นะครับ ดังนั้นใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับ จะชวนทุกคนคุยครับว่าสัญญาณอันตรายอะไรบ้าง ที่กำลังบอกว่าคุณกำลัง burnout เรื่องการเงินอยู่หรือเปล่า เข้าไปฟังกันครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Wealth Wisdom Podcast ครับ Podcast ทางการเงินการลงทุนที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับก่อนจะเข้าไปรับฟังนะครับ เรามีนัด Wealth Wisdom Podcast กันนะครับ ในทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ ทุกสัปดาห์เลย ทุกคนสามารถเลือกรับชมรับฟังได้ตามช่องทางที่ถนัดเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะฟังเป็น podcast ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งทาง SoundCloud Spotify แล้วก็ Apple Podcast เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเห็นหน้าพูดจากันแบบนี้ครับก็สามารถรับชมผ่านทาง Facebook และ YouTube Guru Living ได้เลยครับ สะดวกช่องทางไหนรับชมผ่านช่องทางนั้นได้เลยนะครับ วันนี้ครับจะชวนทุกคนมาคุยในหัวข้อการ burnout เรื่องการเงินกันนะครับ จริงๆต้องเรียกว่าอาการ burnout เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้ถูกพูดถึงมากๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับ ผมขอพูดโดยภาพรวมๆเกี่ยวกับการ burnout ปกติก่อนนะครับ ผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยที่ทุกอย่างมันหมุนรวดเร็วมากๆ เทคโนโลยีต่างๆ เราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของเราและคนอื่นได้แบบ เรียกว่าทุกวันทั้งวันแบบนี้คือเราเห็นข้อมูลทั้งวันนะครับ มันจึงอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยเผลอใจเผลอตัวเอาชีวิตของเราในวันนี้ไปเปรียบเทียบกับใครหลายๆคนที่โอ้เฮ้ยทำไมเห็นคนนั้นชีวิตเขาดีอย่างนี้เย็นนี้เขาไปกินโอมากาเสะอีกแล้วนี่ไปทริปต่างประเทศอีกแล้วนะครับคือเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เรียกว่าแทบจะ ตลอดเวลาที่เราตื่นอยู่นะครับผ่านอินเทอร์เน็ตดังนั้นอาการ burnout เหล่านี้ครับมันเลยอาจจะเป็นเรื่อง new normal ของคนในยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็มีช่วงที่เคย burnout เหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนตัวผม burnout เพราะว่าอาจจะทำงานโหมงานหนักไปนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียกว่าอาการ burnout เนี่ยมันก็มีหลากหลายขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคล ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่เกิดขึ้นของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ว่ามันมีการ burnout อีกฝั่งหนึ่งครับที่อันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่อยากจะชวนทุกคนมาคุยก็คือการ burnout เรื่องการเงินนะครับ คือเรียกว่าการ burnout เรื่องการเงินเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นกับ หลายๆเหตุการณ์นะฮะไม่ว่าคนที่มีความตั้งใจมีความพยายามอยากจะทำชีวิตการเงินให้ดีขึ้นแต่ว่าถึงพยายามแค่ไหนอดทนแค่ไหนก็ยังไม่สามารถเก็บเงินได้อยู่สักทีอะครับก็คือเก็บได้พักหนึ่งอยู่ดีๆก็จะมีเรื่องมีเหตุจำเป็นที่จะต้องเอาเงินก้อนนั้นไปใช้ไปจ่ายแล้วนะครับจึงทำให้โอ้โหแบบมันก็เหมือนกับตักน้ำใส่ถังที่มันมีรูรั่วอยู่เต็มถังไปหมดแบบนี้ตักเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มเสียทีนะครับ รวมไปถึงหลายๆคนที่อาจจะวางแผนมุ่งมั่นเดินหน้าสู่ชีวิตการเงินที่ดีที่ตั้งใจไว้ครับแต่ว่าไอ้เป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยมันไม่เคยถึงเสียทีนะครับคือจะเดินทางยังไงก็โอ้โหปีที่แล้วตั้งเป้าไว้ก็ไม่ถึง2ปีที่แล้วตั้งไว้ก็ไปไม่ถึงเป้าเสียทีมันจึงไม่แปลกครับเวลาคนเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วมันไม่ถึงเป้าเนี่ยมันจะผิดหวังมันจะเสียใจมันจะเศร้าใจและจนอาจจะทำให้เกิดอาการเบิร์นเอาท์ไปได้แบบนี้ก็มีนะครับรวมถึงยังมีอีกกลุ่มนะครับถ้าเราลองดูเทรนด์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่เราจะเห็นว่ามีแนวคิดที่แบบ ไม่เก็บตังค์อยู่เยอะมากนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับไม่เก็บเงินหรือว่าไม่ออมเพื่ออนาคตเพราะเขาเหล่านั้นรู้สึกว่า อนาคตมันก็เป็นเรื่องอนาคตนะครับแต่เราควรจะใช้เงินเพื่อความสุข at this moment คือตอนนี้ไปเลยซึ่งมันมีแนวคิดแบบนี้ขึ้นเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งเป็น new jobber หรือเพิ่งเริ่มต้นชีวิตวัยทำงานแบบนี้แนวคิดการใช้ชีวิตให้สุดขั้วไปเลยเนี่ยแทนการเก็บเงินเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆซึ่งเราจะไม่คุยกันในประเด็นว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิดนะครับเพราะว่าถ้าให้พูดในมุมผมในฐานะคนที่ทำงานด้านการเงินผมก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้อยู่แล้วนะครับแต่ผมว่าหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกแนวคิดแบบนี้ก็คือแนวคิดที่ไม่เก็บเงินแบบนี้เพราะว่าเขารู้สึกไม่เห็นความหวัง ว่าเก็บไปแล้วเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไรหรือต่อให้เก็บกับไม่เก็บ มาตรฐานชีวิตอาจจะต่างกันนิดเดียวแบบนี้ครับเขาอาจจะมีแนวคิดประมาณนี้ซึ่งโอเคทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยครับผมว่ามันนำไปสู่อาการแบบหมดไฟเบิร์นหรือว่า burnout ทางการเงินได้หมดเลยนะครับซึ่งเราต้องเช็คตัวเองนะว่าเรามีอาการแบบนี้หรือเปล่านะครับอาการที่รู้สึก ผิดหวังบ่อยๆบ่อยๆจนชินชาจนสุดท้ายอาการ burnout เรื่องการเงินเนี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบพับแผนการเงินหรือเลิกแผนการเงินที่เราวางไว้เลยก็ได้ซึ่งถ้าเดินทางมาถึงจุดนี้ผมว่าอันนี้อันตรายอย่าพาตัวเองไปถึงจุดนั้นนะครับหรือรวมไปถึงแบบปล่อยจอยขนาดที่ว่าไม่จัดการไม่เคลียร์บิลไม่อะไรเลยเนี่ยแบบนี้ผมว่าโอ้โห มันจะยิ่งทำให้ปัญหาลุกลามเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นอย่านะครับต้องมาเช็คอาการตัวเองว่าเอ๊ะวันนี้เรากำลังหมดไฟหมดอะไรตายอยากหรือว่า burnout เรื่องการเงินหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนวันนี้ผมมีวิธีช่วยมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมา track รู้สึกแบบโอ้รู้สึกหมดหวังท้อแท้กับเรื่องแผนการเงินที่วางแผนไว้เหลือเกินนะครับผมก็มีคำแนะนำง่ายๆนะที่อยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้กันแน่นอนว่าเอาไปใช้แล้วอาจจะแก้ไม่ได้เลย 100% อาจจะไม่ได้ดีขึ้นในเร็ววันแต่เรื่องพวกนี้เชื่อไหมครับต้องค่อยๆสะสมค่อยๆสั่งสมนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับก็คือ ถ้าเรารู้สึกว่า เราเก็บเงินไม่เคยอยู่เลยอ่ะเราไม่สามารถเก็บเงินได้สักทีอ่ะผมอยากให้เราเริ่มต้นจากอะไรที่เล็กๆก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายด้วยเช่นถ้าเรารู้สึกว่าโอ้โหเราตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะเก็บเงินได้แสนตั้งแบบนี้มา 4-5 ปีแล้วไม่เคยทำได้สักปีหนึ่งเลยถ้าแบบนี้แนะนำว่าให้ลองปรับเป้าหมายซอยเป้าหมายให้เล็กกว่าเดิมครับให้มันเล็กๆจนเราสามารถทำได้จริงๆเช่น ตั้งใจเก็บเงินวันละ 100 บาท หรือวันละ 50 บาท whatever เลือกตัวเลขที่คุณรู้สึกมันทำได้แน่ๆ และทำได้ทุกวันมา แล้วก็ตั้งใจเก็บมันจริงๆนะครับเนี่ยเริ่มต้นเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่ แต่ไอ้เป้าหมายเล็กๆ พวกนี้พอมันสั่งสมสั่งสมกันนะครับ1เดือนมี 30 วันนะครับ1ปีมี 365 วัน มันสั่งสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสุดท้ายมันจะกลายเป็นเป้าใหญ่ๆ ที่เราอยากได้เองนะครับ ดังนั้นไม่ว่าเป้าหมายจะเป็นอะไร อยากจะเริ่มต้นอะไรก็ตาม start small นะครับ เริ่มต้นจากเล็กๆก่อน ค่อยๆ สั่งสมสะสมไปเรื่อยๆนะครับเนาะลองปรับดู ถ้าเป้ามันใหญ่เกินไป ซอยเป้าให้มันเล็กแล้วก็ค่อยเริ่มนะครับ เรื่องเก็บเงินเช่นกัน เรื่องลงทุนเช่นกันนะครับ ถ้าเป้าที่วางไว้มันใหญ่ก็เริ่มจากเล็กๆ ลงทุนจากเล็กๆ ไปก่อน เรื่องที่2ครับก็คือถ้าเกิดว่าเรา burnout เรื่องการเงินเนี่ยเราควรที่จะหาระบบในการจัดการมาดูแลเรื่องการลงทุนของเรานะครับ หรือพูดง่ายๆครับคือถ้าเรา burnout เราไม่อยากทำแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราลองหาระบบในการเก็บการออมมา เช่น การตั้งค่าตัดออมอัตโนมัติทุกวันที่เงินเดือนเข้าแบบนี้ก็มันจะ make sure ให้เราไงว่าเฮ้ยทุกเดือนเราเก็บเงินได้แน่ๆเพราะระบบแม่งตัดไปเลย <laughs> อะไรเงี้ยครับหรือใช้เครื่องมือในการ DCA นะครับหรือการตัดจ่ายอัตโนมัติ ตัดลงทุนอัตโนมัติอย่างเงี้ยทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ก็ได้ ซึ่งผมก็ยังคงยืนยันนะว่าการใช้การ DCA หรือทำ Automative ในการเก็บออมแบบนี้มันจะช่วย รักษาวินัยในระยะยาวได้จริงนะครับ และมันจะช่วยทำให้เราแบบสามารถเดินทางไปถึงเป้าหมายได้จริงทำไมถึงพูดเรื่องนี้รู้ไหมครับ เพราะคนที่จะหายจากอาการ burnout เนี่ย จะหายได้ก็ต่อเมื่อคุณเห็นผลลัพธ์ การที่คุณค่อยๆสะสมได้ ไม่ว่าจะเป็นการซอยเป้าให้เล็ก หรือการเก็บออมแบบอัตโนมัติเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำความพยายามความอดทนที่คุณจ่ายไปเนี่ย มันไม่ได้หายไปไหน สุดท้ายมันกลายมาเป็นผลลัพธ์ที่คุณเห็นอยู่กับตาเนี่ยแล้วเชื่อไหมฮะว่าพอถึงระยะหนึ่งทำไปเรื่อยๆเนี่ยไออาการ burnout เหล่านี้เดี๋ยวมันหายไปเอง ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่มีความรู้สึก burnout รู้สึกแบบไม่อยากไปต่อเนี่ยผมแนะนำนะเอา 2 ข้อนี้ไปลองทำดู 2 ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มให้เล็ก แล้วก็ใช้ระบบมาช่วยในการจัดการเงินเนี่ยผมว่า มันอาจจะไม่เห็นผลทันตาในวัน 2 วันนะครับแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆสักครึ่งปีปีนึงเนี่ยผมเชื่อว่าพอเราทุกคนเห็นผลลัพธ์ที่มันมากขึ้นที่มันดีขึ้น คือเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมเนี่ยทุกคนจะมีเรียกว่า จะมีอาการ burnout น้อยลงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายผมว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญนะครับย้ำอีกทีว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องเรียบง่ายแต่มันไม่ง่ายนะครับดังนั้นการที่เราจะฝ่าฟันอดทนแล้วก็เดินทางไปถึงปลายทางเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามความอดทนอย่างสูง burnout บ้างพักบ้างเหนื่อยบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องปกติครับเพียงแต่ว่า หลังจากพักหายเหนื่อยเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเดินทาง มุ่งหน้าสู่เป้าหมายที่วางไว้กันต่อนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่กำลังเดินทางสู่ชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ติดตาม Wealth Wisdom Podcast มาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ สุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้นะครับ สามารถพิมพ์ให้กำลังใจนะครับ ทั้งผมและทีมงานเพื่อผลิตคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้ออกมาอีกเรื่อย ๆ นะครับ รวมถึงอย่าลืมติดตาม Wealth Wisdom Podcast นะครับ podcast ทางการเงินที่จะทำให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อย ๆ อีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ